สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนลพามากินก้อยเนื้อหมูพี่น้องจ้า ก้อยดิบ เอาเบิ่งคักๆแน่กับบักพริก <laughs> หมูอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผักเนี่ยโขศอกหนึ่ง <laughs> นี่ผักกาดขาว ผักกะแยง ผักพายน้อยพี่น้องจ๋า งามงามมันยืดน้ำ ผักกาดหินพี่น้อง ผักกาดหิน
บ่ ผัวข่อยสิไป
มา
ข่อยบ่เป็นตาอยู่
มายาวบัดเฮาเฮียสี
เอาเข้าฟีดเพิ่น
มาพี่ มาเข้าฟิต เออ ทั้งพี่ก็ได้ มาโลด ทั้งใดก็ได้เบิดล่ะ
ข่อยแต่งผัวข่อยอยู่ ข่อยล้างหั่นเรียบร้อยแล้ว
สอนความเว้าเพิ่นพี่น้อง
เข้าฟีดว่าซั่น
เพิ่นว่าเข้าฟิตว่าซั่น เพิ่นว่าแล้วตลกโลดเด้นี่ มาทำไมเท่านี้ เอานางคนละข้าง มา มา มา
เข้าเฟซ อ๋อ ไม่อยากแสดงจริง
เข้าขวดล่อล่อนี่บ่ บ่ต้องไปนี่บ่ โอ้ย เฮ็ดให้มันสวย
เอามาแม่พุ่นน่ะ โทรศัพท์ผมมาพี่
กินบ่ได้ก็อันอกหักโลดเจ้า ยายหลากินบ่ ก้อยหมูนะ
โอ้
กินนำกัน เพี้ยเพี้ยมานั่ง
อยู่ทางไหนเนาะ
นั่งพี่ก็เห็นคือเก่าล่ะ
ตาเหลี่ยมนั่งนำนี่
เอาพี่เห็น
ตอน
นั่งเบิ่งนำ
สวัสดีจ้า คนสวย 100 เมตรมาอีกแล้วจ้า
มาได้หัวเรามีนั่นตลกชุดนี่พี่น้องจ๋า ทีมมันยายปึ่งชาแนลจ้า เอิ้นเอา พี่น้องกันพี่น้องจ๋า เอิ้นง่ายๆ เพิ่นอยู่ใกล้ คันผู้อื่นเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นเนาะ เอิ้นดูหลาย มันเอิ้นแม่นเถอะก็สิว่าอีก ว่าถ้าเพิ่นบ่อยาก
ผู้ใดน่ะออกกินแบบนั่นนั่นนี่นะ
เอา มึงน่ะคำบักใหญ่แท้ มันน่ะเพิ่นมันว่ากินอยู่แล้ว
ผู้แลก็สิมา
แล้วก็ยัง
ผู้ใดไปฮับเพิ่นน่ะ
ก็สิผู้พงตัว
เขาสิบอก
เออ เพิ่นสิเอาซื้อเนื้อ แม่นเพิ่นให้ปู่น้อยซื้อถ่าก็บ่จัก
เพิ่นสิมาก้อยเที่ยง
เพิ่นว่าอ้ายสิไปเพลพุ่นหาบักป้าเลยเด้อ ถ้าว่างก็มาเพลนำอ้าย เพิ่นว่าจั่งซี้ ข้อยก็เลยแต่งอ้ายขันเพิ่นก็ไป
ใช่ดอกอ้ายมันเฮ็ดแนวกินเก่ง
ข้อยบ่อยากไป ข้อยบ่เป็นตาอยู่แหม
เพิ่นคิดฮอดกันคันได้แนวกินน่ะ
เพิ่นถือเลข
โทรมาเมื่อคืนนี่ 2 ทุ่มครึ่ง
ผู้แล
ข้อยนอนเล่นโทรศัพท์อยู่กับบักยุ เห็นมาโทรมา
อย่าไหลซะซะเจ้าว่าข่อย
ผักไทยอยู่นะนั่นบ่ยายปึ่ง
ก็เห็นอยู่เด้
ว่าคือปรุงไว้แท้
หน้าขาวจุมพูนเจ้า
บ่ขึ้นคือแม่เงี้ยปึงถ่ายรูปมาได้ก็ได้ แค่สิว่าหน้า
เขาผู้ให้มันขึ้นจ้ะ คนผู้ดีบ่ให้ขึ้นเด้ พี่น้อง แจ๊กบ่นมาพื้นเลย
แล้วอยู่บ่มื้อนี้
เผ็ดอยู่นะ
พุ่นน่ะมาซุปพุ่นน่ะยายสีมีพุ่นน่ะ
มันก็
ว่าฝนสิมา
มันเห็นบ่มันหวาน บ่พริกอันนี้ เนี่ย เผ็ดอยู่แต่ว่าเผ็ดหวานหวาน หวานไปหวานมากัน หน้าดำหน้าแดงคือเก่าล่ะ เผ็ดอยู่
ผักพายจะไปเล็มเอาอยู่นาน่ะบ่
มันยืด
มีอยู่แม่นบ่
แค่กำเดียวเบิดลงน่ะ จะหาเบิ่งสิได้อยู่ล่ะผู้ตาดี
บ่ ข้อยสิไปเอาผักกะแยง ข้อยสิไปเล็มผักกะแยง
แยงไหน
นั่นล่ะ
แต่ว่าบ่สวยคือตะกี้ เพราะว่า
สวยเลยเนาะ เครื่องตัดมันน่ะ
ว่าต้นมันบ่เป็นหยังเลย ต้นมันงามอยู่ แต่ว่าเป็นหยังจังว่าจั่งซั่น ลำต้นมันเข้าสิไข่แล้วมันโดน
ล้างเอาเนาะ
ก็ล้างดีๆ เอา อันนี้แหละ เอามาล้างกับขาวก็สวยอยู่เด้
ข้อยสิไปเก็บอยู่มื้อแลงน่ะ มื้ออื่นพวกนั้นสิมาแหม
มื้ออื่นแม่นบ่
เออ ยายสมมาเถียงหมกกวกหมกกวก ฟังยายอันนี้ค่ะ
มื้ออื่นจ้ะ
ผัวข้อยว่าวันที่ 3 แล้วว่าวันที่ 2 เนาะ สมออด
เดี๋ยวนี้คุยบ้านเราอยู่ ก็เดี๋ยวนี้เขาจะต่อนายเราอยู่
จ้า เขาบ่ฮู้
วันที่ 3
บ่แม่นดอก มึงไปถามเขาเบิ่งใหม่โลด มึงสิบอกเขามาผิดมื้อเด้ว่าซั่น ข้อยเลยใส่ผัวข้อยไปพุ้น ทุ่งนาพุ้น เพิ่นว่าอ้ายสิประกาศอีกอยู่ว่าซั่น ประกาศก็สิประกาศมื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะ
เอาล้างมัน คือบอก
มันกัน
คือไว้ บอกไว้
เอาไว้จังซี่ล่ะ
มันได้ยิน
มันบ่ถึง เขาคือเก่าน่ะ ดังคือเก่าเด้อ
ฮะ บ่
คือไงแซ่บอยู่
เอาก็เจ้าเด้ล่ะว่าบ่แม่นบ่ มื้อเช้านี่ ข้อยสิฮู้ซั่นบ่
เข้มคือแซ่บ
เพิ่นไปรถอันนั้น
บ่
เจ้าเป็นผู้เว้าเนาะ ข้อยก็สิฮู้นำเจ้า
บ่ทันกิน กิน
เอามานะ
ข้อยบ่ได้ไป ข้อยได้ยินเจ้าว่าเพิ่นบ่มา ข้อยก็มาสิไปเนาะ
แล้วก็เขาบ่งอยู่ มันมีแห้งดัง เขากิน
เจ้าว่าเพิ่นบ่ทันมา ข้อยก็บ่ไปเลย
ความก็จะว่า แห้งดังแห้งนี้ อากาศโต๊ะ บางอันบุ้งขาวอยู่ตรงหน้าเด่น กรอบกรอบ
ปู่แหล่ก็ดวงดีคัก ถืกเลขมื้อนั้น 10 บาท มื้อนั้น 5 บาท มาเมื่อคืนนี่อีก 50
เจ้าจานน้อยโพดเจ้าผักหลายๆ เนาะ
โอ้ย เพิ่นเอาซื้ออันจานมาใหม่ เพิ่นเลยเอาซ้อน เลยเอาของใหม่มาโซ่ซั่นดอก
ทุกอย่าง 20 บาทบ่
บ่เยอะ ร้อยเด้ เนี่ย ร้อยเด้ เอาของแท้ตัว อันแม่นอยู่อันนั้น อันมันเป็นกรอบบ่สวยดอก อันที่อันมันอัน 90 บาท
ของแท้บ่ขึ้นสนิมบ่ล่ะวะ
หือ
ของแท้บ่ขึ้นสนิมบ่
บ่ขึ้น อันนั้นน่ะขึ้นนั่นเด้ เอาใส่จานให้หมาแล้วน่ะ มันร่อน อันนี้มันบ่ร่อนเด้ แบบหนาๆ แหม แบบแต่สมัยเก่าเฮาพุ้นน่ะ ว่าเขาเก่าเฮาพุ้นน่ะ เขาเห็นน่ะ หมู่นี่อันใหญ่มัน 200 300 พุ้นเด้ มันบ่ได้เด้
ข้อยซื้อถาดพาข้าวแบบสแตนเลสเหลี่ยมๆ น่ะ จั่งบ่ขึ้นสนิมดีคัก ล้างนี่เหลี่ยมม่องเลย บ่มีขึ้นสนิม
แม่น
ซื้อมา 3-4 ปีแล้ว
สองอันนี้มันอยู่ได้แล้ว มันเห็นไหม มันเลยอยากได้ <laughs> เรื่องเจ้า มันเห็นเจ้าบ่วะ
เห็นแล้ว
จักบาทวะ
300
แบบเขาซื้อตะกี้บ่วะ
แต่ว่ามันแบบมันงาม มันออก มันพ่นสี
นี่น่ะรถน่ะ
ไปเอามาแม่ละ
ก้อยหมูสิออกไปวัด
นั่นน่ะ
พี่เอามาเบียดไปพี่ก็ได้รถน่ะ เบียดไปโคกขามเนี่ย
ก้อยหมูกินบักพริกหวาน เขียนไว้ทอแขนได้หน่อย
ออกไปโลด หาเพิ่นใส่ลาบเนื้อลาบหยัง
เว้าพูดนะ <laughs> ทอที่มือ
เอากระเป๋าโทรศัพท์ออกนำเนี่ย
มือเล็กหน่อย
โทรศัพท์อยู่ในก้นรถนั่น คันมาก็ลวงออกของเขาเมียเฮียนซะก่อนจั่งมาหาเขาก็ได้ เขาถ่ายอยู่ ทรงคือฝนสิตกนี่ บ่ได้กู้
เป็นยาน้ำแม่บ่ ก้อย ก้อยดิบเด้
ไปกินบ้านคุณเนาะ กินนี่อิ่มก็ไปกินบ่ได้เนาะ
โอ้ เพิ่นสิไปก้อยเนื้อ
เออ
เออ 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 ไปค่ะ
ก็สิไปหาปู่แหลม
เดี๋ยวมันสิบ่อร่อย
นี่ผักกิมกับบ่ล่ะกะแม่ผักกาดหินแม่ซื้อมาเนี่ย
ได้ผัก เออ ไปเพิ่นนำเนี่ยไป
นั่นจะอยู่ฮ่ม ฮ่มชมพู่นั่นล่ะ
อยู่ฮ่มชมพู่
แต่ว่าล้างใหม่เด้อ แม่บ่ทันล้าง
ล้างใส่ถุงยางเอาดีๆ
แต่อยู่ฮ่มชมพู่เหรอลูก อยู่กับมัง
เพิ่นเลยว่าเพิ่นอยากกินบักลิ้นฟ้ากับลาบงัว
ได้เลยแมันบ่
บักลิ้นฟ้าได้นะแม่ยายเปลี่ยนกับแม่ยาย
เพิ่นน่ะยังยังอยู่ซั่นดอก มันเอาตัวนี่ยังอยู่ซั่นดอก
ปุยได้ก็หอบลงรถหมู่บ้าน
บ่โอ้เขาเจ้ามาแต่
เออกับผักกาดหินนั่นล่ะ
เพิ่นน่ะมาแตะบ้าน
อากาศแห้ง
อ้าวเกิดโดนปานนี้บ่จักผักกาดหินบ่บัดนี้
คือบ่ยินปานใดล่ะเฮากินมัน
ล้างไม้แน่เด้อผักนั่นน่ะ
แต่วันก็บ่เห็นปานใดดอก
ไปฮอดวัดน่ะล้างไม้แน่เพิ่นบ่ทันได้ล้าง
เจ้าเขาบ่มาหูบ่เห็นจักเทื่อ ตั้งแต่จะจำหูมื้อนั่นน่ะมีจีเยอะ
มันไปเกี่ยวหญ้าเขาบ่อยาก
เพิ่นยากยากงัว
เขาเจ้ามีสมบัติเขาบ่มีสมบัติ
งัวตัวหนึงก็เหยียบดินก็บ่มีติ
เขามีแต่กินกับมวน
เออ
อย่าสิอยากมีคักไรเถาะเขากีอยู่หมู่บ้านนี่ก็บ่เห็นมันหาบหยังไปดอก รวยปานใดก็เห็นแต่มันไปแต่ตูนล่ะวะ
เรามา
พ่อตายแล้ว
ไปอย่างนั้นไป
ฮะ
พ่อตายแล้วเขามาเบิ่งพะนะอีอันนั่นว่า
ตายลูก
เขาอีนาง
นั่นก่อน
นาง
นั่นล่ะมันเฮ็ดจังไดมันก็สิได้กับมันจังซั่นล่ะ
พ่อตายแล้วค่อยมาเมียนคันบ่ตายได้โทรเอิ้นก็บ่อยากมา
ได้แต่
หรือว่ามันเครียดจังคือว่า
โอ้ยเครียดก็สิเครียดครับพ่อสิตาย
เครียดของพ่อ
เอาเขียนบ้านพ่อแบ่งนาให้น้อง
จ้าหนูใหญ่บาปเลยพี่น้องจ้าเว้าน้ำเพิ่น
ให้ทุกคนตัวเนาะ
ว่าแบ่งนาแล้วบัดนี้อันผู้น้องผู้อ้ายนี่อยากได้เบิดว่าฟังเว้านะ
ได้เบิดบ้านมันตาย
ว่ามันตายแล้วสิให้มันเฮ็ดหยังประมาณนี้นะ
ไว้ถ้าเฮ็ดบุญหาตัวนี้
มาแล้วคุณ
ว่าเดี๋ยวยานมันออกคลิปเนาะเจ้าคือจะมีค่าในกินได้โอ้ยเจ็บว่าไม่กินนะเจ็บวันพักกันแย่งเขาว่าได้เบ้ยสายใจเลยมันนั่งถือกันค่ะก็ถือย้อนเจ้าของมักไปเลย
ถ้าจะบอกพริกหวานเผ็ดเลยได้บ่
เอากินไปกินมาก็เผ็ดอยู่วันแน่เลยสิน้ำแต่หนาไข่ข้าวแจกหลัง
หวานทางเผ็ด
แต่ว่ามันไปถูกที่แนวอื่นที่แนวอื่นเขาสิไม่กินน้ำบัดนี้โอ้บ่ได้เด้อแต่แม่นบางพริกไม่มีกันกินจ้อนปานนี่ว่าไอ้หูหลูเนาะ
พริกหน่อยยายลิ้นน่ะยังเผ็ดให้ขาด
ว่าบ่สู่พี่ขี้หนูหรอกวะติ
ไป
พี่ขี้หนูแห้งข้างเนาะ ผู้ใดว่าแก้วผู้เฒ่าตู้ มันแหลมคือหยังป้อนเข้าสวดสวดว่ามันมีกัน <laughs> แต่ว่าโดนไปเด้บัดเนาะ เป็นหยังมันเป็นจั่นมันหยำโดน มันคม หยำมาจะโดน เขียวยิ่งพอได้ปีนี่บ่ หาไก่นี่บ่ แต่สิมาต้มปลาเปียจ้างบ่ได้กินนำเขา กับทอดมัน แต่ว่าทอดไก่อันเขาเอามาแต่โลตัสบ่อันนั้นดอกหว่า ปล่อยเนาะ มาหาจะต้มนะ
ฝนดินมาหันผ้าเขายังอึ้งตึง
ผักกาดขาวเจ้าบ่มากิน เจ้าบ่เห็นกิน มันเอาบ่ถึง
เป็นแต่แห้งอยู่บ่เตี้ย
เจ้าบ่มา
บ่ บ่ทันมาแห้งดอก
คุณยันห้ำผ่านี่
ผ้าเอเลย
บ่ ของข่อยมันเคยสั่งแกงำยาไว้
จอกตะวัน
แล้วนี่ห้ามอีกสองอย่าง
ของข่อยก็ซักตากเต็มอยู่ แต่ว่าข่อยบ่ได้ตากซื่อ
แกแบ่งแกเอามันตายนั่นล่ะ ก็เลยว่ามันเพิ่นไปไอ้โจไว้ เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนบ่ทันสิแห้งเนาะ แม่นบ่ บ่ทันแห้งบ่
ผมมาไปเข้า
ล้างสะอาดแล้วล่ะ มัดไว้ซื่อดอก เพราะว่าย้านมันแตกมัน เพราะว่าผักเขาเนาะ
เก็บผ้าสักคนก็ย้านมันเปียก
เออ ไปเก็บผ้าเลยจะกลับมา
อิ่มก็ดี
เอ้า
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเก็บผ้ากัน
ฝนตก <laughs> เจ้าเบิ่งซะแล้วกินโดนก็เพิ่นบั่นมึง <laughs> อันนี้ลูกแหลมมันบ่อยากพี่น้อง เอาอยู่กับผักกาดหิน มันผักกาดหิน หินตัวนั้นเนาะ กวางตุ้งมันก็ต้องยาวกว่านี้
โอ้ย ผักกะแยงนะ ปูน้อยก็พองามแหละเนาะ
มันบ่แหล่ดอก แต่ว่าสีขาวๆ น่ะ แต่ว่ามันหักอันนั้น ต้นสูง เขาตะไคร่น้ำ เว้าอยู่ก็ว่าสิบอกอยู่แต่ว่าหูลืมซื่อ ฮะ มันบ่มีเด็กได้ไหนตัวเฮาเฮ็ดนั่นตัว มันจังบุญจังคุณอยู่เนาะ
อืม
คนกำลัง โชคเข้ามาเรื่อยๆ คนทำบุญก็มันผู้แลสงกรานต์
เอาผู้แลถูกแล้วถูกอีกหัว เอาลูกสิเติมเน็ตก็ย้อนเพิ่นยังว่าเดือนก่อนก็เลาให้ เลาให้ลูกนั่นล่ะ
ผู้ใดให้ลูกชายติ
อืม อันมื้อนั้นคือกันมาแต่คำไหลแล้วก็ไปไสต่ออีกก็ได้เงินน่ะแหม
อืม
เออมาบ้านเราต่อ เมื่อวานนี่ก็ฉีกซองเอาให้ข้อย
กับพระเนาะ
อันนี้เอาไปให้ลูกชายเด้อนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
อันนี้เอาแม่ไว้ใช้เพิ่นว่า
แล้ว แจ้งหยังบ่เป็นหรอกเพราะว่าลูกเพิ่นน่ะเอาตัวรอดเบิดแล้ว
อืม อันบักอยู่แฮ่งว่าแม่แม่พ่อว่าสิซื้อรถให้หล้าพ่อเล่นปะอันนี้โทรศัพท์กับอ้ายว่าเก็บเงินไว้ถ้าซื้อรถให้น้องนำพ่อก็สิออกช่วยครับว่าซั่นว่า
ก็สิว่ามันซ้ำเหมือนกันเนาะ
อืม
แม่เขาก็ดีก็สิเว้าไปแล้วก็
เออไปอันอยู่วัดเพิ่นเว้าอิหยังให้อยู่เนาะเณรปู่แหล่แหม
แม่
อันเพิ่นมาอยู่วัดเพิ่นซักผ้าฮอดให้พ่อเด้ว่าซั่นว่า
ฝนตกแห้งขึ้นมาพี่น้องจ๋า เดี๋ยวว่าเป็นหยังหลวงแห้งลูก เขายังถึงงาม เขากำลังเขียวพี่น้องจ๋า มันเป็นงามหัวเราจังสิพาไปเบิ่ง คือให้งามปานไหนเรียกอาย เบิ่งหน่วยแบบพริกเนี่ยเอาให้เบิ่งใกล้ๆ มันกัดแบบ ที่ว่ามัน ยำบ่เข้าน่ะเขาเจ้าเบิดมันเขาเจ้าอัน แก้วมันร้อนเนาะบ่แม่นแก้วหัก ยายปึ่งเพิ่นแก้วหัก <coughs> แก้วร้อนคือเพิ่นก็สิยำบ่ได้คือว่าน่ะ มันร้อนออกเบิดแล้ว
ตกก็ตกแรงอยู่
แซ่บคักของมักเจ้าของ เฮ็ดเอาเองจังสะใจ นะ แล้วไผหน่อยพี่น้องจ๋างามบ่ มันบ่หลายเนี่ย
บ่ มันบ่มีอีกบ่
ว่าสิมีอยู่ตาบ่ดี มันปนกันกับหญ้า หน้าบ้านหกเนาะ หกหญ้า
เขาก็สิบ่เกินมันอยู่บ่
เขายาวกว่า
ตัดแล้วมันก็สิบ่ยาวกว่าหญ้าอยู่บ่
ยาว ยาวกว่าหญ้าจังได๋ แต่ว่าเดี๋ยวให้เฮาเบิ่งเพิ่นเถอะหน่อย คือจังมีแต่หญ้า เหลือหญ้าหั่งยังปุ้ยอยู่ เอา
เพิ่นกินกับหยังอยู่
ทอดไก่ ยายปึ่งชาแนลบ่ถืกกันกับไก่ปานใด มันกินไก่เพิ่นปวดขา เพิ่นเด้ ว่าบ่มีโรค บ่มีจังได๋ มีโรคปวดขา <laughs> คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่งชาแนลนี่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ